ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลินเดอเลิฟ ฮีโร่ผี อาถรรพ์เวมบลีย์ 5 ข้อแมนยูดวลโทษล้มไบรตันลิ่วชิง FA ครับ ยังมีลุ้นคว้าแชมป์อีกใบสำหรับแมนยูไนเต็ดซึ่งแม้พวกเขาจะกระเด็นตกรอบ 8 ทีมถ้วยยูโรปาลีกไปแล้ว แต่หลังบทกับไบรตันอย่างยาวนานเต็มแมตช์ 120 นาทีในรอบตัดเชือก FA ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนพลพรรคเรดเดวิลก็ดวลลูกโทษสยบนกนางนวลได้สำเร็จ ด้วยเหตุนี้เกมชิงถ้วยน็อกเอาท์วันที่ 3 มิถุนายนจึงเป็นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ซึ่งผีแดงแชมป์ เอฟเอ คัพ 12 สมัย จะเปิดศึกกับแมนซิตี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรายการนี้ ซึ่งผีแดงแชมป์ เอฟเอ คัพ 12 สมัยจะเปิดศึกกับแมนซิตี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรายการนี้ด้วย ซึ่งเมื่อถึงวันนั้นแล้วไม่รู้ว่าเรือใบสีฟ้าจะยังมีลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์อีกหรือไม่ 1. ผีหลังพิการได้แรชฟอร์ดและมาร์คยาวฟิต แมนยูไนเต็ดมีปัญหาที่น่าเป็นห่วงในเกมรับเนื่องจากแฮร์รี่แม็กควายติดโทษแบน แถมราเฟลวารานกับลิสโดมาติเนสเดี้ยงอยู่ก่อนแล้ว ลุคชอจึงถูกจับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟจำเป็นอีกหน คู่กับวิกเตอร์ลินเดเลิฟ อย่างไรก็ดีอองโตนี่มักซ์ยาวที่เจ็บจากเกมบุกไปแพ้เซบีย่า 3-0 ตกรอบ 8 ทีมถ้วยยูโรปาลีกคืนความฟิตออกสตาร์ทได้เช่นเดียวกับมาคัตแรชฟอร์ด ขณะที่บรูโน่ แฟร์นันเดสที่ติดโทษแบนเมื่อกลางสัปดาห์ลงเล่นได้เช่นกัน เทียบจากเกมฟุตบอลยุโรปผีแดงปรับทัพ 3 ราย โดยมีชอแฟร์นันเดสและแรชฟอร์ดเสียบแทนแม็กควาย มาเซล ซาบิเซอร์และเจดอน ซานโช ขณะเดียวกันแมนเต็ดสร้างสถิติลงเล่นนัดตัดเชือกถ้วยใบนี้มากกว่าทุกสโมสรรวมเป็นครั้งที่ 31 แล้ว และหากพวกเขากำชัยได้ก็จะทำสถิติทาบอาร์เซนอลโดยการเข้าชิงดำถ้วยน็อกเอาท์เป็นครั้งที่ 21 2. นกนางนวลปรับทัพ 2 จุด ไบรตันซึ่งซีซั่นนี้มีผลงานที่น่าเกรงขามเปลี่ยนนักเตะ 11 ตัวแรกรวม 2 รายจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่พวกเขาบุกไปคว่ำเชลซี 2-1 แดนนี่เวลเบกอดีตกองหน้าปีศาจแดงได้ลงสนามเนื่องจากอีแวนเฟอร์กูสันบาดเจ็บ ส่วนอีกรายฮูลิโอเอนซิโซตัวรุกปารากวัยวัย 19 ปีที่ลุกจากมานั่งข้างสนามไปยิงประตูชัยล้มสิงห์บลูได้ลงบู๊ก่อนหน้าเจเวลมันกองหลังที่ไม่สมบูรณ์และหล่นไปเป็นตัวสำรอง 3. เกมสูสีเป็นตายเท่ากัน เห็นได้ชัดว่าไบรตันในยุคของกุนซือโรแบร์โต้ เด แชร์บี้ยกระดับทีมขึ้นมาได้อย่างแท้จริงแล้วไม่ใช่แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวแถมพวกเขามีทีมที่สมดุลด้วยไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือว่าเกมรุก หาไม่แล้วนกนางนวลคงไม่ได้ลุ้นคว้าอันดับไปเล่นทั่วยุโรปแน่จากการรั้งอันดับ 8 อยู่ในปัจจุบันและก่อนเกมที่เวมบลีย์ผู้สันทัดกรณีตลอดจนร้านนักพนันพากันยกให้พวกเขาเป็นต่อแมนยูไนเต็ดด้วยซ้ำซึ่งอาจเป็นเพราะผีแดงเริ่มกระปรกกระเปรี้ยจนมีผลงานที่ตกลงไปในช่วงโค้งสุดท้ายหลังลงเล่นอย่างถี่ยิบหลายรายการอีกทั้งมีนักเตะนัดเจ็บกันระนาว อีกทั้งมีนักเตะนัดกันเจ็บระนาว และจากที่เห็นใน 45 นาทีแรกไบรตันแสดงให้เห็นว่าไม่ได้ด้อยกว่าแมนยูไนเต็ดเลย แถมเหนือกว่าอย่างชัดเจนจากการครองบอล 63-37% แม้จังหวะยิงประตูจะด้อยกว่าที่ 4-5 ครั้ง และส่งบอลเข้ากรอบได้น้อยกว่าที่ 1-2 ครั้ง 4 เดคากู้ชื่อเซฟแหลกต่อชะตาผี กลับสู่ครึ่งหลังสถานการณ์ของเกมยังไม่แตกต่างไปจากเดิมมากนัก แต่ที่แน่ๆคือผีแดงโดนอาการอ่อนล้าเล่นงานจนก้าวขากันแทบไม่ไหว โดยเหตุนี้ดาบิดเดคาจึงต้องโชว์ความหนึบเซฟทีมเห็นถึง 3 ครั้ง ช่วยให้แมนยูไนเต็ดรอดพ้นจากการเสียประตูหลังเจ้าตัวก่อความผิดพลาดในเกมยูโรปาลีก แต่สามารถแก้ตัวได้ทันควันในเกมนี้ ครบ 90 นาทีซึ่งต่างก็ไม่อาจเอาชนะกันได้ในเกมที่สุดสูสี ซึ่งประตูเดียวที่สามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้ ไบรตันยังเหนือกว่าเช่นเดิมในแง่ของการครองบอล 62-38% และพลิกกลับมามีโอกาสคลำเป้ามากกว่า 12-10 ครั้ง แต่ทั้งสองฝ่ายส่งบอลเข้ากรอบได้เท่ากัน 4 ครั้ง ก่อนที่ต้องเหนื่อยกันต่ออีกครึ่งชั่วโมง เพื่อหาทีมชนะเข้าไปชิงดำกับแมนซิตี้ ซึ่งแน่นอนว่าหลังโม่เกือกันครบ 120 นาที โดยผลลัพธ์จบลงแบบไม่มีสกอร์ เกมยังคงสูสีโดยต่างก็มีโอกาสส่องยิงเท่ากัน 15 ครั้ง แต่ผีแดงส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า 6-5 ครั้ง แม้จะครองบอลเป็นรองเหมือนเดิมที่ 61-39% 5 อาถรรพ์ยังคงอยู่ ในที่สุดไบรตันก็โดนอาถรรพ์ของสนามเวมบลีย์ตามรังควานอีกจนได้ แม้จะเป็นฝ่ายยิงลูกโทษก่อนซึ่งถือว่าได้เปรียบและพวกเขาทำหน้าที่กันได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันแมนเต็ดไม่เคยพึ่งพาเดคาได้อยู่แล้ว หากเกมล่วงมาถึงการดวลลูกโทษตัดสิน แต่ขุนพลผีแดงโชว์ลูกนิ่งและยิงตีเสมอคู่แข่งได้ตลอด จนต้องอาศัยการตัดสินด้วยซัดเดนเดธ ถึงตรงนี้ปรากฏว่าซอลิมาร์พลาดยิงโด่งข้ามคาน โดยที่เดคาไม่ได้เซฟแต่อย่างใด ก่อนที่วิกเตอร์ลินเดเลิฟจะซัดให้แมนเต็ดทะลุเข้าชิงได้สำเร็จ และมันทำให้ฟุตบอล เอฟเอ คัพเกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ทันที เนื่องจากเป็นครั้งแรกในนัดชิงดำรายการนี้ ที่ผีแดงกับเรือใบสีฟ้า2ทีมร่วมเมือง จะต้องแย่งชิงโทฟี่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยชัยชนะที่มีต่อไบรตันทำให้แมนเต็ดเป็นฝ่ายได้เฮในการดวลลูกโทษฟุตบอลรายการนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร จากการที่เคยอกหักมาก่อนหน้านี้ตลอดทั้ง 4 ครั้ง นอกจากนี้ผีแดงยังรักษาสถิติไม่แพ้ใครในซีซั่นนี้ได้ต่อไปเป็นเกมที่ 17 แล้ว หากพวกเขามี 3 มิดฟิลด์ลงเล่นพร้อมกัน ทั้งกาซิมิโร แฟร์นันเดส และคริสเตียน เอริคเซน ด้านนกนางนวลยังทำลายอาถรรพ์ของเวมบลีย์ไม่ได้เช่นเคย เนื่องจากพวกเขาไม่เคยกำชัยในสังเวียนแข้งแห่งนี้ได้เลย และมันเริ่มมาตั้งแต่ครั้งบู๊กับผีแดงในนัดชิงดำถ้วย เอฟเอ คัพ ปี 1983 แล้ว ในเกมที่ว่าทั้งสองทีมเสมอกัน 2-2 และในยุคนั้นยังมีการเตะรีเพย์แมตช์ปรากฏว่าผีแดงระเบิดฟอร์มเด็ดขยี้คู่ปรับรายนี้ได้แบบหายห่วง 4-0 ซิวแชมป์ไปครองตามระเบียบ รวมทั้งสิ้นจากการลงเล่นที่เวมบลีย์ 5 ครั้ง ทีมจากเอเม็กซ์สเตเดียมกินแห้วเรียบวุฒจากผลงานเสมอ 1 แพ้ 4 แนวรับเด่นเกมรุกเงียบ ตัดเกรดแมนยูชนะจุดโทษไบรตันทะลุชิง FA ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเหนื่อยแทบขาดใจในการสู้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจนกระทั่งถึงฎีกาจุดโทษกว่าจะเอาชนะไปอย่างหวุดหวิด 7-6 หลัง 120 นาทีเสมอกันแบบไร้สกอร์ศึก FA คัพรอบรองชนะเลิศ โดยเกมนี้ทัพปีศาจแดงเล่นไม่ค่อยดีนัก ขณะที่นกนางนวลฟอร์มอันตรายเหลือเกิน แต่ขาดความเฉียบคมสำหรับด่านต่อไปของพวกเขาก็คือการทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ในวันที่ 3 มิถุนายนนี้ ตัวจริงดาบิดเดเคอา 7 คะแนน เซฟได้อย่างสุดยอดในครึ่งแรก และอีกครั้งในช่วงต้นครึ่งหลังเล่นไม่ค่อยผิดพลาด ส่วนช่วงยิงจุดโทษยังคงทำผลงานไม่ค่อยดีนัก อารอนวานบิสซาก้า 7.5 คะแนน เกมรับโดดเด่นมากๆ จัดการคารุมิโตมะอยู่หมัด การเสียบสกัดแม่นยำ จังหวะเติมเกมรุกโดดเด่น วิกเตอร์ลินเดอเลิฟ 7 คะแนน ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม จัดการเก็บกินลูกโด่งได้หมด คุมพื้นที่เกมรับได้เหนียวแน่น ที่สำคัญยังยิงจุดโทษปิดท้ายนำทีมเข้าชิงด้วย ลุคชอ 7 คะแนน ขยับมายืนเซนเตอร์แบ็กอีกครั้ง ขยันวิ่งเติมเกมรุก ขณะที่เกมรับก็ไม่บกพร่อง ดีโก้ดาโล 7 คะแนน แม้ไม่ได้เล่นในตำแหน่งถนัด แต่ก็ยังทำผลงานได้ดี ขยันวิ่งขึ้นไปช่วยเกมบุก สร้างความแตกต่างให้ทีมได้หลายครั้ง กาซิมิโร่ 6 คะแนน เล่นไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก มี 2-3 จังหวะที่โดนฉกบอลตรงแดนกลาง จนเกือบทำให้ทีมตกเป็นรอง แต่ช่วงท้ายเกมยกระดับฟอร์มขึ้นมา และมีจังหวะเปิดบอลยาวสวยๆให้แรชฟอร์ดได้หลุดเข้าไปยิง คริสเตียน เอริคเซน 5.5 คะแนน สร้างโอกาสให้บรูโน่ได้ลุ้นยิงประตู ขณะที่ตัวเองมีจังหวะยิงเน้นๆ แต่ตรงตัวโรเบิร์ตซานเชสช่วงท้ายครึ่งแรก หลังจากนั้นก็ไม่มีบทบาทอะไรจนถูกเปลี่ยนตัว บรูโน่ แฟร์นันด์ส 7 คะแนน เกือบได้ยิงประตูให้ทีมในช่วงครึ่งแรก พยายามปั้นเกมแดนกลาง และเป็นหัวใจในแดนกลางของทีม แต่โดนไล่อัดจนสภาพร่างกายบอบช้ำ และไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ มาคัส แรชฟอร์ด 6.5 คะแนน ฟอร์มไม่เด่นเลยในครึ่งแรก มีแค่จังหวะที่ส่งบอลให้เอริคเซนได้ลุ้นยิงประตู ขณะที่ครึ่งหลังผลงานกระเตื้องบ้าง มีโอกาสได้ยิงประตูแต่ก็ไม่เฉียบคม อองโตนี่ มาร์กยาว 4 คะแนน ไม่มีส่วนช่วยอะไรทีมเลย ครองบอลไม่ได้ แทบจะถูกตัดออกจากเกม อันโตนี่ 5.5 คะแนน ความเร็วและความคล่องตัวยังคงมีประโยชน์ แต่การตัดสินใจไม่ค่อยดี บางจังหวะควรส่งแต่ดันยิง บางจังหวะมีโอกาสยิง แต่กลับส่งไม่ดี ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม เฟร็ดแทนคริสเตียน เอริคเซน นาทีที่ 62 6.5 คะแนน ลงสนามมาช่วยทำให้แดนกลางแน่นขึ้น มีจังหวะเล่นพลาดไปบ้าง แต่ผลงานโดยรวมถือว่ามีประโยชน์กว่าเอริคเซน เจดอน ซานโชแทนอองโตนี่ มาร์คยาวนาทีที่ 85 6 คะแนน ความเร็วน่ากลัว มีจังหวะได้ยิงประตู และยังเปิดบอลให้ซาบิเซอร์ได้ลุ้นมงทำประตู มาเซล ซาบิเซอร์แทนอันโตนี่นาทีที่ 90 6 คะแนน ขยันวิ่งหาพื้นที่ว่าง สร้างความแตกต่างในเกมรุก และเกือบทำประตูสำคัญให้ทีม วาเวคฮอสแทนบรูโน่ แฟร์นันเดสนาทีที่ 101 5.5 คะแนน ทำหน้าที่คอยช่วยเก็บบอลโด่งใช้ความสดวิ่งไล่กดดัน ไทเรลมาเลเซียแทนอารอนวานบิสซาก้านาทีที่ 101 5.5 คะแนน ลงมาเติมความสดในเกมรับและทำหน้าที่ใช้ได้ คลีนชีตเทนฮากชูเกมรับพาแมนยูทะลุชิง FA อีกถ้วย เมื่อวันพฤหัสบดีผมได้เห็นทีมที่ผมไม่อยากเห็น แต่วันนี้เรากลับมาเป็นปกติแล้ว ผมได้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความยืดหยุ่น เราต่อสู้ในทุกๆจังหวะ และเราเข้าปะทะในทุกพื้นที่ของสนาม เรามีโอกาสที่ดี กุนซือดัตเอ่ยกับ BBC วิกเตอร์ ลินเดเลิฟเยือกเย็นมากตอนที่เขายิงลูกโทษ และเขามีความนิ่งอย่างเห็นได้ชัด ผมคิดว่าวิกเตอร์กับลุคชอเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาประสานงานกันได้ดีร่วมกับกาเซมิโร ผมประทับใจดาบิดเดเคอาเขาเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม 2-3 หน มันน่าเจ็บปวดตอนที่เขาก่อความผิดพลาดเมื่อวันพฤหัสบดี เมื่อคุณก่อความผิดพลาดบ่อยในฐานะนายทวารคุณก็จะโดนลงโทษ เราทำให้เขาผิดหวัง เราไม่ได้ต่อสู้เพื่อเขา ถึงอย่างนั้นเรากลับมาได้สำเร็จในวันนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ